คำแนะนำในการรับชมคลิปให้ได้อรรถรสนะคะ คลิปนี้นะคะเป็นการทำนายดวงโดยใช้หลักของโหราศาสตร์ตะวันตกนะคะ และเป็นการทำนายดวงแบบ general ไม่ใช่ดวงของใครคนเดียว ดังนั้นถ้าคุณรู้สึกไม่ถูกใจสามารถกดข้ามไปได้เลยนะคะ ส่วนใครที่ต้องการจะดูดวงส่วนตัวสามารถติดต่อได้ที่ Line Official @upk3871s ค่ะ ขอบคุณทุกคนที่สนับสนุนนะคะ ไปฟังดวงกันเลยดีกว่าค่ะ
สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับนะคะเข้าสู่ช่อง Puhrisa Astro นะคะสำหรับคลิปนี้นะคะจะเป็นคลิปที่แม่หมอจะมาพูดถึงพลังงานนะคะในเรื่องของดวงดาวนะคะก็คือเรื่องของดาวพฤหัสนั่นเองนะคะที่ย้ายเข้าสู่ราศีกุมนะคะตั้งแต่ปลายปี 2563 นะคะซึ่งนะถ้าหลายๆคนถามว่าทำไมเพิ่งมาพูดตอนนี้นะคะจริงๆเนี่ยได้พูดไปแล้วนะคะแต่ไม่ได้อัดเป็นคลิปเฉยๆนะคะพูดในไลฟ์นะคะใน Facebook Page นะคะแล้วก็ในแอปอดวงนะคะซึ่งถ้าเกิดว่าใครอยากไปย้อนฟังเนี่ยลองไปหาดูใน Facebook Page ที่ชื่อว่าแลดวงก็ได้นะคะพูดไว้เรียบร้อยแล้วนะคะเพียงแค่ไม่ได้ทำคลิปเฉยๆนะคะเพราะช่วงที่พูดนะยังไม่ได้สร้างช่องเลยนะคะโอเคนะคะแต่ว่าในวันนี้นะคะที่จะมาพูดถึงเนี่ยเป็นเพราะว่าดาวพฤหัสนะเขาได้เดินถอยหลังนะคะกลับเข้าสู่ราศีกุมอีกครั้งหนึ่งเป็นที่เรียบร้อยแล้วตั้งแต่ปลายเดือนนะคะกรกฎาคมนะคะ ก็คือประมาณปลายเดือนที่แล้วนั่นเองนะคะซึ่งพลังงานครั้งนี้เนี่ยค่ะจะส่งผลถึงสถานการณ์อะไรสำคัญสำคัญบ้างทั่วโลกนะคะแล้วก็ในประเทศเราเองนะคะแล้วจะส่งผลยังไงถึงคุณบ้างนะคะเดี๋ยวเราไปลองฟังกันเลยนะคะก่อนอื่นนะคะต้องขอบอกก่อนว่าสำหรับคนที่เข้ามาในช่องนี้นะคะ ช่องนี้เนี่ยใช้หลักของโหราศาสตร์ตะวันตกนะคะในการพูดถึงเรื่องของดวงดาวนะคะในการทำนายดวงนะคะซึ่งต้องบอกก่อนเลยว่าการเดินของดวงดาวนะคะปฏิทินดาวนะคะไม่ได้เหมือนกับโหราศาสตร์ไทยนะดาวเดินไม่พร้อมกันเลยนะดังนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่าใครที่เข้ามานะคะแล้วรู้สึกว่าสงสัยว่าเอ๊ะทำไมดาว ของแม่หมอในของช่องนี้นะคะถึงได้เดินไม่เหมือนกับที่เคยได้ยินมาอันนี้ต้องรู้ไว้ก่อนเลยว่าศาสตร์นี้เป็นศาสตร์ของโหราศาสตร์ตะวันตกนะคะซึ่งเป็นการผสมผสานระหว่างทั้งศาสตร์ตะวันตก สมัยใหม่นะคะแล้วก็ตะวันตกแบบดั้งเดิมนะคะดังนั้นเนี่ยถ้าเกิดคุณเข้ามาแล้วคุณอยากจะลองฟังดูก็ได้นะคะแล้วลองดูว่าแม่นไหมหรือว่าเป็นยังไงอย่างนี้นะคะสำหรับหลายๆคนที่เข้ามาใหม่นะคะแล้วยังไม่รู้สามารถเปิดใจแล้วลองฟังได้นะคะ โอเคก่อนอื่นที่จะไปพูดถึงเรื่องของพลังงานของดาวพฤหัสนะคะที่เขาถอยหลังนะกลับเข้ามาสู่ราศีกุมเนี่ยต้องบอกว่า จริงๆแล้วดาวพฤหัสนะคะย้ายเข้าสู่ราศีกุมเนี่ยตั้งแต่ช่วงวันที่20กรกฎาคม2563นะคะก็คือขอโทษนะคะ20ธันวาคม2563นะคะก็คือปลายปีที่แล้วนะคะซึ่ง ต้องบอกว่าโดยปกติแล้วอะค่ะ ดาวพฤหัสเนี่ยเขาเป็นดาวที่ เดินนะคะถ้าเขาจะเดินครบรอบ 12 ราศีเนี่ยคือ 12 ปี ดังนั้นหมายถึงว่าดาวพฤหัสเนี่ยจะ station หรือว่าจะสถิตอยู่ในแต่ละราศีราศีละ 1 ปีนะคะ ซึ่งปีนี้นะคะตั้งแต่ปลายปีที่แล้วเนี่ยเขาสถิตอยู่ในราศีกุมนะคะ ซึ่ง circle ของเขา period ของเขาคือเขาจะสถิตอยู่ในราศีกุม 1 ปีนะคะ แต่โดยปกติแล้วทุกๆ ปีเนี่ยดาวพฤหัสเขาจะเดินครบองศานะคะก่อนที่จะสิ้นปีอยู่แล้วแล้วย้ายไปอีกราศีหนึ่งนะคะ แล้วพอกลางๆปีเขาก็จะเดินถอยหลังกลับเข้ามาอยู่ที่เดิมเหมือนที่เขาเคยเข้ามาตั้งแต่ปลายปี ก็เช่นเดียวกันเหมือนปีนี้เช่นกันนะคะเขาอยู่ในราศีกุมมานะคะจนถึงช่วงพฤษภาคมนะคะตั้งแต่ปลายปีที่แล้วจนถึงพฤษภาคม แล้วเขาก็เดินครบองศาของเขาแล้วเขาก็ย้ายไปสู่ราศีมีนนะคะแล้วเขาก็เดินถอยหลังนะคะกลับเข้ามาสู่ราศีกุมคือจุดเดิมนะคะตั้งแต่วันที่ 29 กรกฎาคม 2564 ที่ผ่านมานะคะ โอเคนะคะต้องบอกว่าดาวพฤหัสเนี่ยนะคะเดินถอยหลังจากราศีมีนเข้าสู่ราศีกุมนะคะตั้งแต่วันที่ 29 กรกฎาคมนะคะ 2564 ซึ่งจริงๆเนี่ยนะคะหากเราย้อนกลับไปดูนะคะเราจะเห็นว่าดาวพฤหัสเนี่ยเข้าสู่ราศีกุมตั้งแต่วันที่ 20 ธันวาคม 2563 อย่างที่แม่หมอได้แจ้งไปนะคะซึ่งแม่หมอเนี่ยอยากให้เราลองย้อนกลับไปดูซิว่าช่วงจังหวะเวลาที่ดาวพฤหัสนะคะเขาย้ายเข้าสู่ราศีกุมตั้งแต่ปลายปีที่แล้วนะคะ มีอะไรเกิดขึ้นบ้างนะคะหลักๆเลยนะคะคือเรื่องของการแพร่ระบาดในเรื่องของ covid นะคะค่อนข้างหนักด้วยนะคะปลายปีที่แล้วเนี่ยเพราะว่าช่วงเดือนธันวาคมปลายเดือนนะคะมียอดผู้ติดเชื้อทั่วโลกค่ะถึง 82 ล้านคนนะคะ แล้วก็ ในช่วงเวลาใกล้ๆกันนะคะช่วงประมาณวันที่ 18 ธันวาคมเนี่ยต่างประเทศนะคะก็มีการปล่อยวัคซีนออกสู่สาธารณะอย่างเช่นประเทศอเมริกานะคะมีการปล่อยวัคซีนออกมาล็อตแรกนะคะประมาณวันที่ 18 นะคะธันวาคมนะคะซึ่งเป็นช่วงนะคะที่ดาวพฤหัสและดาวเสาร์กำลังจะ progress เข้าสู่ราศีกุมด้วยนะคะซึ่งอย่างที่ทุกคนพอจะทราบว่าราศีกุมนะคะเป็นสัญลักษณ์ของเทคโนโลยีและนวัตกรรมด้วยนะคะซึ่งจริงๆแล้วแม่หมอได้มีการคาดคะเนและทำนายไว้ตั้งแต่ปลายปี 2563 แล้วล่ะนะคะอย่างที่บอกว่าอยู่ใน Facebook Page นะคะแล้วก็อยู่ในแอปอดวงนะคะวิดีโอเก่าๆสามารถไปหาดูได้ถ้าใครอยากฟังนะคะแต่ว่าได้คาดคะเนไว้แล้วตั้งแต่ปลายปีที่แล้วแล้วล่ะนะคะว่าช่วงที่ดาวพฤหัสกับดาวเสาร์นะคะเขาย้ายเข้าสู่ราศีกุมเนี่ยนะคะจะต้องมีการ release นะคะของนวัตกรรมบางอย่างออกมาอย่างกระทันหันนะคะซึ่งช่วงเวลานั้นเองก็ได้มีการปล่อยนะคะวัคซีนออกมานะคะใช้อย่างทันทีในต่างประเทศนั่นเอง แต่ว่านะคะด้วยพลังงานของทั้งดาวพฤหัสและดาวเสาร์ที่เข้ามาคอนจอยกันในราศีกุมอะค่ะมันเป็นพลังงานที่มาผลักให้เกิดนวัตกรรมและเทคโนโลยีที่ดูเหมือนว่าจะใช้ได้ผลอย่างแพร่หลายนะคะแต่ด้วยพลังงานของดาวเสาร์นะคะที่เข้ามาอยู่ร่วมกับดาวพฤหัสเนี่ยเป็นพลังงานที่เข้ามาทำให้นวัตกรรมและเทคโนโลยีต่างๆที่ออกมาเร็วจนเกินไปอะค่ะอาจจะต้องมีการพัฒนาเพิ่มนั่นเองนะคะ เช่นเดียวกับไทยเหมือนกันนะคะช่วงจังหวะเวลานั้นที่ไทยมีปัญหาในเรื่องของการแพร่ระบาดนะคะระลอกที่2และตอนนี้ระลอกที่3นะคะหนักขึ้นนะคะแล้วก็ไม่มีวัคซีนเพื่อแจกจ่ายให้กับประชาชนนะคะซึ่งเป็นช่วงจังหวะเวลาที่ดาวพฤหัสเนี่ยอยู่ในราศีกุมเช่นกันนะคะรวมไปถึงนะคะในช่วงเดือนมีนาคมถึงเมษายนเนี่ยเป็นช่วงหลังจากที่ดาวเสาร์และดาวยูเรนัสนะคะทำมุมถึงกันนะคะเป็นรอบที่2ของปีด้วยนะคะซึ่งทำให้มีการกลับมาระบาดหนักอีกครั้งของหลายๆประเทศทั่วโลกอย่างเช่นอังกฤษนะคะอู่ฮั่นนะคะเป็นช่วงจังหวะเวลาที่เหมือนอู่ฮั่นจะปิดประเทศในช่วงเวลานั้นนะคะเพราะการกลับมาระบาดอีกนั่นเองนะคะ ทีนี้หลังจากวันที่ 14 พฤษภาคม 2564 เนี่ยนะคะดาวพฤหัสนะคะเขาได้เดินครบองศานะคะเราย้ายเข้าสู่ราศีมีนซึ่งแม่หมอเคยทำคลิปการทำนายเรื่องของดาวพฤหัสเข้าสู่ราศีมีนไว้เต็มๆแล้วนะคะสามารถย้อนกลับไปฟังได้นะคะในช่อง YouTube นี่แหละลองหาดูนะคะแต่อย่างที่แม่หมอได้ทำนายไว้แล้วล่ะนะคะในคลิปนั้นว่าเมื่อดาวพฤหัสย้ายเข้าสู่ราศีมีนนะคะซึ่งนะราศีมีนเป็นสัญลักษณ์ของการรักษาและทรีทเมนต์ด้วยนะคะทุกคนจึงจะสามารถคาดหวังในเรื่องของวัคซีนได้มากขึ้นนะคะซึ่งถ้าเราสังเกตดูนะคะช่วงที่ดาวพฤหัสย้ายเข้าสู่ราศีมีนนั้นนะคะต่างประเทศนะคะอย่างเช่นประเทศสหรัฐอเมริกาได้มีการประกาศการใช้ชีวิตโดยไม่สวมแมสนะคะหลังจากการได้รับวัคซีนครบแล้วนะซึ่งเป็นช่วงที่ดาวพฤหัสอยู่องศาสุดท้ายพอดีที่กำลังจะ progress เข้าสู่ราศีมีนนะคะนะรวมไปถึงประเทศของเราเองคือประเทศไทยอ่ะก็ได้มีการเริ่มฉีดวัคซีนนะคะในช่วงพฤษภาคม 2564 นะคะซึ่งเป็นจังหวะที่ดาวพฤหัสย้ายเข้าสู่ราศีมีนเช่นกันนะคะ หลังจากนั้นนะคะช่วงจังหวะเดือนมิถุนายนนะคะเป็นจังหวะที่ดาวพฤหัสเริ่มเดินถอยหลังในราศีมีนนั่นเองนะคะทุกคนจะเห็นว่าช่วงจังหวะเวลาที่ดาวพฤหัสเริ่มเดินถอยหลังนะคะ เป็นช่วงที่ มีการแพร่ระบาดของ covid ในสายพันธุ์ต่างๆกลับเข้ามาอีกนะคะ ที่เราเห็นได้ชัดเลยคือในต่างประเทศนะคะอย่างเช่นสหรัฐอเมริกานะคะแล้วก็เป็นอีกช่วงหนึ่งที่สหรัฐอเมริกาได้กลับมาแนะนำให้ผู้คนกลับมาสวมแมสอีกครั้งหนึ่งตามสถานที่ต่างๆนะคะเป็นช่วงที่ดาวพฤหัสเริ่มถอยหลังนั่นเองนะแล้วก็ต้องบอกว่าเป็นช่วงเดียวกับที่ประเทศไทยเริ่มมีการระบาดหนักของโรค covid นะคะรวมไปถึงเป็นจังหวะที่เกิดความผิดพลาดนะคะในเรื่องของการจัดการทางสาธารณสุขการรักษาอย่างหนักนะคะรวมไปถึงเป็นช่วงที่ประเทศไทยเกิดปัญหาหนักมากในเรื่องของวัคซีนที่ไม่ได้ประสิทธิภาพด้วยเช่นกันนะคะ โอเคนะคะต่อมานะอย่างที่แม่หมอได้พูดไปข้างต้นนะคะว่าจริงๆพลังงานของปีนี้ค่ะมันเป็นพลังงานที่ไม่ได้ ดี 100% นั่นเองเพราะว่าดาวพฤหัสเขาไม่ได้มาดวงเดียวนะคะเมื่อดาวพฤหัสเข้าสู่ราศีกุมอะค่ะแล้วมีพลังงานของดาวเสาร์เข้ามาร่วมด้วยก็อย่างที่บอกว่ามันจะเป็นจังหวะที่มันจะมีการ release นวัตกรรมและเทคโนโลยีออกมาอย่างรวดเร็วเกินไปนะคะจึงทำให้เกิดการผิดพลาดได้นะคะซึ่งเมื่อช่วงที่ดาวพฤหัสได้เดินถอยหลังกลับเข้าสู่ราศีกุมช่วงตั้งแต่ปลายเดือนกรกฎาคมเนี่ยก็เปรียบเสมือนการที่ดาวพฤหัสเขากลับมา ให้เราจัดการสิ่งต่างๆนะคะที่ยังค้างคางให้แล้วเสร็จ ซึ่งช่วงที่ดาวพฤหัสได้เดินถอยหลังกลับมานั้นเป็นช่วงที่ทุกคนจะสังเกตเห็นได้ว่า อยู่ดีๆก็เริ่มมีการระบาดของโรคกลับเข้ามาอีกทั้งๆที่ดูเหมือนจะดีขึ้นแล้วนะคะในต่างประเทศนะคะแล้วก็มีสถานการณ์ที่ว่าคนได้เริ่มมีการคิดค้นนะคะและแนะนำให้ฉีดวัคซีน booster นะคะหรือที่พูดง่ายๆคือเข็มที่3นั่นเองนะคะซึ่งต่างประเทศเริ่มมีการแนะนำให้คนฉีดวัคซีนนะคะที่ ต่างประเทศเริ่มมีการแนะนำให้คนที่ฉีดวัคซีนไปแล้วนะคะแล้วเป็นคนที่มี compromise immune นะคะหรือ เรียกว่าคนที่ภูมิต่ำหรือภูมิไม่ขึ้นนะคะให้มีการฉีดเข็ม booster นะคะซึ่งยกตัวอย่างอย่างเช่นในอิสราเอลตอนนี้มีการ approve เรียบร้อยแล้วว่าจะมีการฉีดเข็ม booster นะคะและในบางประเทศอย่างสหรัฐนะคะ มีการแนะนำนะคะสำหรับผู้ที่ฉีด Johnson & Johnson ว่าอาจจะต้องมีการฉีดเข็ม booster อีกได้เหมือนกันนะคะสำหรับคนที่ฉีดไปแล้วแล้วภูมิไม่ขึ้นนะคะ เช่นเดียวกันกับไทยเหมือนกันนะคะที่มีการแนะนำให้ฉีดเข็ม3หรือลองฉีดข้ามยี่ห้อนั่นเองนะคะซึ่งก็เกิดปัญหาอย่างหนักเหมือนกันนะคะอย่างที่ทุกคนได้เห็น แล้วก็นะคะอย่างที่บอกว่าเมื่อดาวพฤหัสนะคะกลับเข้ามาสู่จุดเดิมนะคือราศีกุมเนี่ยนะคะ มันเหมือนกับการมา fix นะคะสิ่งที่ยังไม่แล้วเสร็จค่ะในเรื่องต่างๆนะคะให้มัน เดินหน้าไปได้นะคะซึ่งก็เป็นไปได้ว่าอาจจะมีทั้งการกลับไปวิจัยและพัฒนาในเรื่องของวัคซีนต่างๆก็ได้หรือการคิดค้นการใช้วัคซีนที่ได้ผลกับสถานการณ์เหล่านี้มากขึ้นก็ได้นะคะและในอีกเรื่องนึงคือการที่ดาวพฤหัสกลับเข้ามาในสถิตในราศีกุมเนี่ยนะคะมันเป็นการเข้ามาจอยนะคะในเรือนที่มีดาวเสาร์สถิตอยู่นะคะซึ่งพลังงานนะคะจะส่งผลให้ในเรื่องของการจัดการในเรื่องโรคและวัคซีนก่อนหน้านี้เกิดการผิดพลาดอย่างหนักได้นะคะเพราะว่าเมื่อดาวเดินถอยหลังนะคะทั้งดาวเสาร์และดาวพฤหัสนะคะมันหมายถึงว่าเป็นจังหวะเวลาที่จักรวาลนะคะเขาจะนำสถานการณ์เก่าๆโอกาสเก่าๆหรือแม้แต่ความผิดพลาดเก่าๆที่เราได้เคยสร้างไว้กลับมาให้แก้ไขอีกนะคะซึ่งอย่างที่ทุกคนรู้ว่าดาวเสาร์เขาเป็น Lord of Karma ด้วยนะคะเขาเป็นเทพเจ้าแห่งกรรมนะคะซึ่งกรรมก็คือการกระทำนั่นเองดังนั้นทุกคนจะสังเกตเห็นได้ว่าช่วงที่พฤหัสถอยหลังช่วงที่เสาร์ถอยหลังนะคะเป็นจังหวะเวลาที่เราเริ่มเห็นว่าการจัดการสิ่งต่างๆก่อนหน้านี้นะคะของคนที่มีอำนาจในการจัดการนะมันไม่มีประสิทธิภาพนะคะแล้วมันเกิดปัญหาขึ้นจริงๆนะคะอย่างที่บอกว่าอยากให้ลองกลับไปดูว่าช่วงที่ดาวพฤหัสเข้าสู่ราศีกุมค่ะ5เดือนที่ผ่านมามันเกิดอะไรขึ้นบ้างนะคะ แล้วมันมาเป็นหนักๆช่วงที่ดาวเดินถอยหลังนี่เพราะอะไรนะคะเพราะว่าการจัดการนะคะสิ่งต่างๆก่อนหน้านี้มันไม่ได้ผลนะคะที่ดีนะคะเป็นการจัดการที่อาจจะไม่ได้เขาเรียกว่า ไม่ได้ ลงมือหรือวางแผนอะไรให้รอบคอบนั่นเองนะคะมันเลยมีการที่ผิดพลาดเกิดขึ้นช่วงที่ดาวเดินถอยหลังนั่นเองนะคะ ทีนี้นะคะแม่หมออยากจะบอกว่าหลังจากที่ดาวพฤหัสกลับเข้าสู่ราศีกุมเนี่ยแม่หมออยากจะให้ทุกคนลองย้อนไปดูนะคะอย่างที่บอกช่วง5เดือนก่อนหน้านี้มีอะไรเกิดขึ้นบ้างนะคะและเมื่อดาวพฤหัสถอยหลังกลับมาจึงจะส่งผลให้อาจจะมีสถานการณ์เก่าๆคล้ายเดิมกลับเข้ามาอีกนะคะอย่างการกลับมาระบาดของโรคระบาดในสายพันธุ์ต่างๆก็อาจจะมีกลับเข้ามานะคะหรือการระบาดหนักที่เพิ่มขึ้นในประเทศของเราที่มันหนักขึ้นในทุกๆวันนะคะแล้วตอนนี้ดาวพฤหัสก็กลับเข้ามาในราศีกุมแล้วนะคะซึ่งมันก็ค่อนข้างที่จะน่ากลัวนะคะมันก็เป็นช่วงที่เราต้องลองเฝ้าระวังดูว่าพลังงานเหล่านี้จะส่งผลอะไรบ้างนะคะและช่วงพีเรียดนี้เนี่ยนะคะเมื่อดาวพฤหัสกลับมาอยู่ในราศีกุมเนี่ยเขาก็จะอยู่ในราศีกุมไปจนถึงสิ้นปีนั่นคืออีกประมาณ5เดือนนะคะ ซึ่งนะคะก็อาจจะมีการปรับเปลี่ยนในเรื่องของนวัตกรรมต่างๆนะคะอย่างเช่นเรื่องของวัคซีนนะคะอาจจะมีการปรับเปลี่ยนการวิจัยใหม่ให้มีประสิทธิภาพมากขึ้นนะคะหรือนะคะด้วยอิทธิพลของดาวเสาร์ที่ยังอยู่ในราศีกุมนะคะ มันยังคงจะสร้างข้อจำกัดนะคะและความล่าช้าในเรื่องของการพัฒนาสิ่งเหล่านี้ได้นะคะทุกคนจะเห็นได้เลยว่า เดี๋ยวมันจะมีการที่เหมือนกับว่าจะไปวิจัยใหม่จะไปอะไรใหม่แต่ด้วยข้อจำกัดหลายๆอย่างนะคะทำให้เกิดความล่าช้าในเรื่องของการพัฒนาสิ่งเหล่านี้ได้เหมือนกันนะคะแล้วก็ไม่แน่เหมือนกันนะคะว่าเราอาจจะได้เห็นประสิทธิภาพของวัคซีนทั่วโลกที่ถูกพัฒนาให้ดีขึ้นในช่วงจังหวะเวลา5เดือนนี้นะคะหรืออาจจะเป็นในลักษณะที่ คนนะคะจำเป็นจะต้องรับวัคซีนเข็ม booster นะคะกันมากขึ้นในช่วงตลอด5เดือนนี้ก็เป็นไปได้เหมือนกันนะคะแล้วการคาดคะเนในการฉีดวัคซีนได้ครบและแพร่หลายของแม่หมอเองแม่หมอมีความรู้สึกว่า อาจจะต้องเป็นช่วงปลายปีเลยค่ะก็คือธันวาคมเลยนะคะก็คือเกือบจะสิ้นปีเลยเพราะว่า อย่างที่บอกนะคะว่าทุกคนสังเกตย้อนกลับไปดูนะคะว่า ช่วงจังหวะเวลาที่วัคซีนเริ่มฉีดทั้งในบ้านเราก็คือเป็นช่วงที่ดาวพฤหัสย้ายเข้าสู่ราศีมีนนะคะแล้วก็ช่วงที่ต่างประเทศเริ่มที่จะแบบอย่างอเมริกาที่พูดไปตั้งแต่ต้นว่าเริ่มที่ให้มาถอดแมสได้นะคะใช้ชีวิตได้ปกติก็คือช่วงที่ดาวพฤหัสย้ายเข้าสู่ราศีมีนนั่นเองนะคะซึ่งมันเป็นช่วงสั้นๆในปีนี้อะค่ะมันเหมือนกับจักรวาลให้สัญญาณเราแล้วว่าโอเคนะคะเมื่อดาวพฤหัสย้ายเข้าสู่ราศีมีนเนี่ยมันจะมีสถานการณ์อะไรขึ้นบ้างนะคะพอเราได้เห็น เรื่องของการคลี่คลายนะคะในสิ่งต่างๆในเรื่องของโรคเรื่องของวัคซีนนะคะอาจจะเป็นจากต่างประเทศก็ได้นะคะดังนั้นเนี่ยแม่หมอเลยมีความรู้สึกว่าเราอาจจะต้องรอนะคะจนกระทั่งดาวพฤหัสนะคะเขาย้ายเข้าสู่ราศีมีนอย่างเป็นทางการคือปลายปีเลยนะคะคือเกือบจะสิ้นเดือนธันวาค่ะคือช่วงเดือนธันวาปลายปีเลยนะคะถึงจะมีการเริ่มที่แบบวัคซีนเริ่มที่จะทั่วถึงมากยิ่งขึ้นนะคะหรือมีการฉีดวัคซีนได้ครบอย่างเงี้ยค่ะอาจจะเป็นปลายปีเลยนะคะซึ่ง ด้วยความที่อย่างที่บอกว่าดาวเสาร์นะคะยังคงสถิตอยู่ในราศีกุมนะคะมันก็ทำให้พลังงานนะคะในเรื่องของการที่เราจะพัฒนานวัตกรรมต่างๆพัฒนาเทคโนโลยีต่างๆมันยังไปไม่ได้ 100% ซึ่งแม่หมอมีความรู้สึกว่าปลายปีนะคะอาจจะไม่ใช่เรื่องของวัคซีนก็ได้ที่มาช่วยเราใน 100% แต่กลายเป็นวิธีการอื่นๆนะคะที่เราไปเจอนะคะว่า การแก้ไขปัญหาในเรื่องของโรคด้วยวิธีอื่นนะคะหรือว่าการจัดการสำหรับคนติดโรคด้วยวิธีอื่นทำยังไงให้หายหรือทำยังไงให้ดีขึ้นนะคะอาจจะไม่ได้มีแค่เรื่องของวัคซีนเท่านั้นนะคะเพราะว่าแม่หมอมีความรู้สึกว่าตราบใดที่ดาวเสาร์ยังคงสถิตอยู่ในราศีกุมค่ะการพัฒนาในเรื่องของเทคโนโลยีในเรื่องของ วัคซีนอะไรอย่างเงี้ยอาจจะยังไม่ได้ผล 100% ภายในปีนี้นะคะแต่มันจะเป็นการที่เราไปเจอวิธีอื่นในการรักษานะคะที่ไม่ได้ใช้วัคซีนแบบนี้ก็เป็นไปได้เหมือนกันนะคะแล้วหลังจาก ปลายปีที่ดาวพฤหัสย้ายเข้าสู่ราศีมีนอย่างเป็นทางการณช่วงจังหวะตอนนั้นแหละนะคะเราถึงจะสถานการณ์เหล่านี้นะคะในเรื่องเหล่านี้ถึงจะดีขึ้นนะคะเพราะว่าราศีมีนเป็นสัญลักษณ์ของการรักษาเป็นสัญลักษณ์ของการทรีทเมนต์นะคะเป็นสัญลักษณ์ในเรื่องของโรงพยาบาลนะคะในเรื่องของการแพทย์นะคะโดยตรงดังนั้นเนี่ยนะคะเราอาจจะต้องคาดหวัง พลังงานจากดาวพฤหัสนะคะหลังจากที่เขาย้ายเข้าสู่ราศีมีนแล้วช่วงปลายปีและนับไปอีก1ปีนั่นก็คือปลายปี64จนถึง65นั่นเองนะคะที่ สถานการณ์ต่างๆเหล่านี้หรือในเรื่องของยาในเรื่องของวัคซีนในเรื่องของการรักษาที่มันลงตัวมากยิ่งขึ้นนะคะเพราะอย่างที่บอกว่าทุกคนจะเห็นแล้วว่าช่วงสั้นๆนะคะที่ดาวพฤหัสย้ายเข้าสู่ราศีมีนนะหลายๆประเทศอะค่ะดีขึ้นจริงๆแต่พอดาวพฤหัสเดินถอยหลังปุ๊บโรคกลับเข้ามาอีกนะคะดังนั้นนั่นแหละอย่างที่บอกว่าช่วงที่ดาวเดินถอยหลังเนี่ยมันเป็นช่วงจังหวะเวลาที่ จักรวาลจะให้ หลายๆคนนะคะผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องนะคะกลับไปแก้ไขกลับไปจัดการในเรื่องเหล่านี้ให้มันดีมากขึ้นนะคะแล้วเราจะคาดหวัง การรักษาที่ดีขึ้นเหล่านี้ได้นะคะก็อย่างที่บอกว่าอาจจะเป็นปลายปีเลยปลายปี64นะคะยาวไปอีก1ปีก็คือ64ถึง65นะคะทุกสิ่งทุกอย่างถึงจะเริ่มดีขึ้นจริงๆนะคะโอเคนะคะสุดท้ายนี้ขอให้ทุกคน stay safe นะคะแล้วก็ถ้าเกิดว่าใครมีข้อสงสัยอะไรสามารถคอมเมนต์ถามไว้ในคอมเมนต์ได้นะคะ ถ้าเกิดว่าเป็นเรื่องที่ ตอบได้เลยก็จะมาตอบให้ในคอมเมนต์นะคะแต่ถ้าเกิดว่ามันเป็นเรื่องที่แบบจะต้องอธิบายเพิ่มอะไรอย่างเงี้ยจะมาทำคลิปให้อีกนะคะแล้วก็รวมไปถึงว่าเดี๋ยวจะพยายามมาทำในเรื่องของพลังงานในเรื่องของดวงดาวต่างๆให้ฟังอีกเหมือนกันนะคะเพราะมีสถานการณ์หลายอย่างนะคะที่เกิดขึ้นอย่างเช่นต้นเดือนนะคะกรกฎาคมที่ดาวบาปเคราะห์2ดวงมาเจอกันในราศีกลางธาตุทั้งเสาร์อังคารนะคะแล้วก็มียูเรนัสเข้ามาอีกค่ะเห็นไหมว่าช่วงเดือนกรกฎาเนี่ยมีทั้งการถล่มของตึกนะคะในฟลอริดานะคะหรือแม้แต่ น้ำท่วมน้ำไหลหลากนะคะในเยอรมันนะคะในจีนนะคะรวมไปถึงไฟไหม้โรงงานกิ่งแก้วนะคะนี่ก็เป็นอิทธิพลจากดวงดาว ดาวบาปพระเคราะห์ทั้งคู่ที่มาเจอกันนะคะหลังจากนี้เดี๋ยวแม่หมอจะพยายามจะมาทำเรื่องของพลังงานเหล่านี้นะคะให้ได้มากที่สุดละกันนะคะที่สำคัญโอเคสุดท้ายนี้นะคะขอให้ทุกคนโชคดีนะคะแล้วเดี๋ยวเราเจอกันใหม่สวัสดีค่ะ